สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาบุญเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเวียงแก่น ครับ โรงเรียนอนุบาลเวียงแก่นของเราเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ แบบบูรณาการทักษะชีวิต และการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษานะครับ ซึ่งเรามีการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้เรียนของเราเนี่ยมีทักษะชีวิตที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุขนะครับและปฏิบัติตนต่อบุคคลอื่นอย่างเหมาะสมครับโรงเรียนอนุบาลเวียงแก่นของเราเนี่ย จึงได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการนะครับในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา บูรณาการทักษะชีวิตในสถานศึกษานะครับโดยเน้นเป้าหมายหลักก็คือสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนของเราครับ
การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา โรงเรียนอนุบาลเวียงแก่น ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพ และคุณภาพของการดำเนินงาน ซึ่งประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Plan การวางแผน โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงนโยบาย ขับเคลื่อนเพศวิถีในโรงเรียน ตลอดจนกำหนดหลักสูตร โครงสร้างหลักสูตร ให้สอดคล้องกับเนื้อหาการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา ลงสู่แผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ชี้แจงการเข้าร่วมอบรม หลักสูตรเพศวิถีศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และร่วมวางแผนกับภาคีเครือข่าย องค์กรสาธารณสุข ตำรวจ เพื่อวางแผนขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอนเพศวิถี และมีการกำหนดตารางสอนของครู โดยบูรณาการในคาบวิชาสุขศึกษา กิจกรรมแนะแนว และโฮมรูม เพื่อสอดแทรกกิจกรรมการเรียนการสอน ขั้นตอนที่สอง ดู การนำไปปฏิบัติ ฝ่ายวิชาการชี้แจงหลักสูตรร่วมกับคณะครูเกี่ยวกับกรอบเนื้อหาการสอนเพศวิถีศึกษาในโรงเรียน จากนั้นดำเนินกิจกรรมร่วมกับฝ่ายงานสี่ฝ่ายของโรงเรียน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนการเรียนการสอนเพศวิถี
อากาศโอเคไหม อ่าโอเคขอบคุณค่ะ อ่าการเล่น TikTok ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งแต่เราก็ต้อง วันนี้นะคะเราจะมาศึกษานะคะในเรื่องของกิจกรรมเพศวิถีศึกษา นะคะกิจกรรมแนววันนี้นะคะเราจะศึกษากันเรื่องของผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายสีอะไร อ่าผู้ชายสีฟ้าผู้หญิง อ้าวจริงเหรอเขา เขาตั้งกฎไว้เลยเหรอว่าผู้ชายต้องชอบสีฟ้ามีไหม อ่าผู้หญิงต้องชอบสีชมพู อ่า อ่าถ้า ถ้านักเรียนนึกถึง นักบิน นักเรียนจะนึกถึงใครคะ อ่า นะคะ ดูเป็นไงคะ เออดูมีอำนาจ มีพลัง เออ นักเรียนก็จะมองแบบนี้ อ่าในอดีตนะคะนักเรียนอาจจะเคย ฝังใจในอดีตว่า ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้นะผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้นะคะ ใครเคยให้พ่อแม่บอกมาตลอดเลยว่าผู้ชายต้องมีบุคลิกแบบนี้ผู้หญิงต้องมีบุคลิกแบบนี้ไหนลองบอกครูสักคนสิ
พนักกับพ่อครับ
อ่าต้อง ไปไล่กับพ่อในเจนบอกงี้นะคะอีกคนหนึ่งค่ะ อ่าดีบอกว่า
ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวครับ
อ่าผู้ชายต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะเนี่ยอยู่ในสมองอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลาแล้วผู้หญิงล่ะคะคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ต้องแต่งตัวให้เป็นสุภาพสตรีค่ะ
อ่าต้องแต่งตัวให้เป็นสุภาพสตรีแล้วมีอะไรอีกคะ
ตื่นเช้ามาต้องทำงานบ้าน
อ่าตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานบ้านเป็นผู้หญิงอีกนั่นแหละอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่านักเรียนหลายๆต่อเลย ใช่ไหมคะอันนี้เพศอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ปุ๊กปุ๊กอะไรเนี่ยครูยังไม่รู้จักเลย นะคะเมื่อวานวันเกิดเขาใช่ไหมใครบอก แต่ว่าวันเกิดเขานะคะครูวันนี้โอ้โหรู้รู้ถึงวันเกิดเลยนะคะ อันนี้อะไร อ่าอันนี้เป็นเพศทางเลือกค่ะตอนนี้ผู้ชายก็สามารถเป็นผู้หญิงและผู้หญิงก็สามารถทำตัวเป็น ผู้ชายได้ด้วยเขาเรียกว่าเพศทางเลือกสวยไหม อ่า ว่าเขาจะสวยแบบนี้เขาทำไงบ้าง เออตอนนี้ก็มีดาราหลายคนที่เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้หญิงแต่ก็ต้องไปทำไมคะทำให้ตัวเองสวยใช่ไหมอ่าทำให้ตัวเองสวย นะคะวันนี้นะคะครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะโดยที่ครูจะมี ข้อความขึ้นมานะคะเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายนี่แหละนะคะแล้วเพื่อนในห้องของเรานะคะก็ลองมาดูว่ามีใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อความเหล่านี้ในข้อความนี้ก็จะมีป้ายบอกว่า อ่าไม่ไม่แน่ใจนะคะหรือว่า เห็นด้วย นะคะหรือว่า ไม่เห็นด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูแจกให้เลยนะคะและกลุ่มดีกว่าอ่า ใครไม่เห็นด้วย อ่า ใครเห็นด้วย และใครไม่แน่ใจดีกว่า อ่าช่วงนี้หาเหตุผลค่ะ หาเหตุผลมานำเสนอ อ่าหาเหตุผลคุยกันค่ะคุยกัน อ่านะคะ สำหรับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านี้คือกลุ่มที่
ไม่เห็นด้วย
อ่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเดี๋ยวมาเรามาฟังเหตุผลของเขานะคะอ่าเหตุผลคนแรกค่ะไม่เห็นด้วยเพราะ
งานบ้านบางอย่างผู้ชายก็ทำได้ค่ะ
อ่างานบ้านบางอย่างผู้ชายก็ทำได้
ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าหัวหน้าผู้หญิงก็เป็นได้ค่ะตอนนี้ผู้หญิงยังเป็นหัวหน้าได้เลยค่ะ
อ่าเยี่ยมค่ะเขาบอกว่าหัวหน้าก็ยังเป็นผู้หญิงเลยแค่ห้องเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม อ่าอ่าอีกคน ค่ะทีนี้เรามาดูกลุ่มที่ เห็นด้วยกับข้อความทั้งห้านี้นะคะ แล้วเขาจะให้เหตุผลเราว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงเห็นด้วย อ่าข้อหนึ่งเลยค่ะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะงานบ้านเป็นงานที่ละเอียด
อ่าเห็นด้วยว่างานบ้านเป็นงานที่ละเอียดอ่อนต้องเป็นผู้หญิงนะ
เห็นด้วยค่ะ ผู้นำควรเป็นผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายมีพลังมากกว่าผู้หญิง
อ่าผู้นำควรเป็นผู้ชายมีพลังอ่า
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าการเลี้ยงลูกต้องเป็นแม่เท่านั้นค่ะ
อ่าการเลี้ยงลูกก็เป็นแม่เท่านั้น
เห็นด้วย
ครั้งนะผู้ชาย เออไม่แน่ใจผู้หญิงและผู้ชายก็ร้องไห้เหมือนกันฉันชักไม่แน่ใจละ
ไม่แน่ใจเพราะผู้หญิงก็สามารถออกไปหาเงินได้
เออชักไม่แน่ใจแล้วผู้หญิงก็ไปหาเงินผู้ชายก็หาเงินอ่ะมีอีกไหม อ่าครบแล้วนะคะก็หมายความว่าตอนนี้คือกลุ่มนี้เขาไม่แน่ใจ นะคะเรามาสรุปกันอ้าวขอบคุณมากค่ะ ตั้งก่อน อ่าเรามาสรุป กันนะคะว่าการทำงานบ้านจะต้องเป็นไงคะ หนึ่งสองสาม
ควรเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันเพราะเราอยู่ด้วยกัน
อ่านะคะและ
ทั้งหญิงหรือชายสามารถทำเรื่องนี้ได้เหมือนกัน
อ่าสรุปคือแค่เรื่องงานบ้านตอนนี้นักเรียนก็เคยเห็นพ่อทำใช่ไหม อ่าแล้วก็เห็นแม่ทำ เพราะนั้นคุณแม่ตื่นเช้ามาคุณแม่จะบอกว่าอ้าว พอมแพมไปล้างถ้วย นะคะ ให้อายีเตรียมตัวไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เราจะต้องให้ ทั้งพี่และน้องช่วยกันทำงานนะคะช่วยกันทำงานบ้าน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเรื่องของความเป็นเพศ นะคะ หากผู้ใหญ่ต้องเลือกให้เด็กทำใช่ว่าอ้าวผู้หญิง ต้องทำงานอย่างเดียวนะนะคะต้องทำงานอย่างเดียวนะทำงานบ้านอย่างเดียวนะอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะจะเป็นการอะไรคะ ลดรอนสิทธิเลยผู้ชายก็อาจจะทำเป็นใช่ไหมอ่าพวกเราใครล้างจานบ้างอยู่ที่บ้านผู้ชายยกมือ อ่าเห็นไหมคะพวกเราก็ล้างจานเป็น อ่าเอามือลงค่ะนะคะผู้ชายก็ต้องได้ฝึกฝนนะคะอันนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้อง ทราบและสรุปกันสรุปก็คือว่า วันนี้ คำว่าชายสีฟ้าหญิงสีชมพู จำเป็นต้องฟิตแบบนี้ตลอดไปไหมคะ อ่าไม่จำเป็นจากกิจกรรมที่ เราทำไป วันนี้เราจะเห็นว่าทั้งชายและก็ หญิงมีความเป็นไง อ่ามีความเท่าอ่าเท่าเทียมกันคือนักเรียนก็สามารถที่จะทำงานได้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ สีฟ้าผู้ชายก็อาจจะชอบผู้หญิงชอบไหม ชอบ สีชมพูผู้ชายบางคนชอบไหมคะ ชอบนะคะบางครั้งเราทำสีอะไรบางอย่างเราเรียนศิลปะ ไปบอกโอ้ฉันไม่เอาสีชมพูไม่ได้นักเรียนบางคนบอกว่าอ่ะสีชมพูก็มีนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ใส่สีชมพูได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในข้อความนี้ชายสีฟ้าหญิงสีชมพูจึง ไม่สามารถคิดอยู่ได้แล้วนะคะสรุปว่า ทั้งชายและหญิงคือเป็นไงคะ มีความเท่าเทียมกันความสามารถเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเราต้องให้โอกาสกัน นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
ขั้นตอนที่สาม เช็ค การตรวจสอบ ฝ่ายบริหารแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ติดตาม และนิเทศการจัดการเรียนการสอนด้านเพศวิถีศึกษา ตรวจสอบการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อประเมินผลว่า มีการปฏิบัติงานตามแผนหรือไม่ มีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงานหรือไม่ ซึ่งทำให้ทราบว่าการดำเนินงานเป็นไปในทิศทางใด เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อวางแผนสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สี่ แอค การปรับปรุง เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากทำการตรวจสอบแล้ว การปรับปรุงอาจเป็นการแก้ไขแบบเร่งด่วน เฉพาะหน้า หรือการค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา ผู้บริหารตรวจสอบและร่วมกันแก้ไขปัญหานักเรียน ด้วยการมีการประชุมผู้ปกครอง ร่วมกับภาคีสี่ฝ่ายของโรงเรียน องค์กรสาธารณสุข ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
การออกแบบกิจกรรมก็ถือว่าคุณครูทำได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็การใช้คำถาม กระตุ้นในการคิดของนักเรียนนะคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมของนักเรียนทุกคน อันนี้เราสังเกตอย่างท่านรองสังเกตก็เหมือนกับสนเห็นเลยนะคะ ว่าอย่างบางนักเรียนบางคนกล้าแสดงออก นักเรียนบางคนยังไม่ยังยังไม่กล้าแสดงออก แต่ถ้าให้ออกไปทำเป็นกลุ่ม ที่ออกไปยืนอยู่หน้าชั้น ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันแต่ แต่พอมาพูดหรือว่ามาแสดงความคิดเห็น แต่เราเราจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นชิ้นงานหรือว่า อย่างอย่างเราทำเป็น mind map เป็นชิ้นงาน
จากการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเวียงแก่น พบว่าผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนเป็นอย่างดี ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับครูผู้สอนได้ผ่านการอบรมหลักสูตร ครูกับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงทำให้ครูมีความรู้ ความเข้าใจในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะชีวิตที่เหมาะสมกับวัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข อันเป็นผลมาจากการจัดกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย ทั้ง Active Learning พี บี แอล สเต็ม ศึกษา จึงทำให้การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา บูรณาการทักษะชีวิตของโรงเรียนอนุบาลเวียงแก่นประสบความสำเร็จ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลเวียงแก่นจะดำเนินการพัฒนาและต่อยอดการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม และมีประสิทธิภาพต่อไป
สำหรับการดำเนินการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนของเรานะครับ ครับโรงเรียนของเราก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับที่เราได้มีการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนการเพศวิถีศึกษาของโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะชีวิตนะครับให้กับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงป หก นะครับ ก็คุณครูของเรานะครับก็ได้มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับนักเรียน นะครับไม่ว่าจะมีการใช้สื่อต่างๆที่ให้นักเรียนนำมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องเพศวิถีนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์นะครับสื่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าสื่อการสอนรูปแบบหลากหลาย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสั้นนะครับเรื่องสะท้อนคิดต่างๆที่ได้นำเอามาเป็นแบบให้กับนักเรียนในการทำกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ครับแน่นอนนะครับ ผู้เรียนของเราเนี่ย ก็จะมีการเรียนรู้เรื่องเพศ มากขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันความหลากหลายของเพศเนี่ยก็มีมากนะครับเช่นเพศชายเพศหญิงเพศที่สามนะครับซึ่งถ้านักเรียนของเรารู้ตัวเองนะครับรู้ผู้อื่นก็จะมีการมีหลักในการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะครับให้เหมาะสม กับเพศตรงข้ามนะครับทำให้นักเรียนดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยได้อย่างมีความสุข ครับสำหรับสื่อต่างๆเนี่ย ที่ครูนำมาใช้เนี่ย เราก็มีการ สอดแทรกนะครับนวัตกรรมต่างๆที่ครูได้ผลิตขึ้น ผ่านแผนการจัดการเรียนรู้ วิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุขศึกษาคาบวิชาแนะแนวนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ คุณครูจะได้สอดแทรกกิจกรรมเรื่องเพศให้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนจะได้นำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ รู้ตัวว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ให้ถูกต้องนะครับในการดำเนินชีวิต และเรื่องเพศเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับก็ นักเรียนจะได้เรียนรู้กับว่า เพศ ต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปแล้วก็ตัวแปรอีกอันหนึ่งก็คือว่าอายุทำอย่างไรถึงจะปฏิบัติตัวกับเพศตรงข้าม ที่มีเพศสภาพแตกต่างกันและมีอายุที่แตกต่างกันนักเรียนก็จะได้รับตัวอย่าง จากกิจกรรมการเรียนการสอนที่คุณครูได้จัดให้นะครับ ครับการต่อยอดของเรานะครับ เราก็จะมีการประกวดสื่อต่างๆและมีการเช่นประกวด กิจกรรมโครงงานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับให้นักเรียนได้ มีเวทีในการแลกเปลี่ยน แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เป็นการส่งเสริมกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ย มีการเข้าถึง การจัดการเรียนการสอน นะครับและก็มีความสนุกและหลากหลายนะครับสามารถที่จะ นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับทำให้ นักเรียนของเราเนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าจะทำให้สังคมของประเทศไทยเราเนี่ยมีความสุขขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปวีณาแสนเรือง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเวียงแก่น อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ค่ะ ดิฉันรับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นครูผู้สอนวิชาแนะแนว กิจกรรมทักษะชีวิต และหนึ่งในนั้นก็มีวิชาเพศวิถีศึกษานะคะ ที่สามารถที่จะมาสอดแทรกในวิชาแนะแนวได้นะคะ โดยโรงเรียนของดิฉันประสบผลสำเร็จในเรื่องของการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนทักษะชีวิตด้วยวิถีเพศวิถีศึกษา เพราะว่าดิฉันคิดว่าเริ่มจากตัวครูค่ะ ครูจะต้องมีความรักความห่วงใยและความใส่ใจในตัวเด็ก นะคะ โดยการจัดกิจกรรมเราสามารถที่จะสอดแทรกในเรื่องของครูประจำชั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ครูประจำชั้น ได้มีการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ ซึ่งจะสามารถทำให้เรารู้ว่าปัญหาของเด็กคืออะไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็มีการ ร่วมกันให้คำปรึกษากับเด็ก และก็ร่วมกันปรึกษากันภายในโรงเรียน ตั้งแต่ฝ่ายบริหารนะคะ จนถึงคุณครูประจำชั้น และตัวเด็ก รวมถึงการศึกษาเรื่องของการเยี่ยมบ้าน ซึ่งมีผู้ปกครองนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ การจัดกิจกรรมเพศวิถีศึกษาของดิฉัน สอดแทรกในรายวิชา แนะแนวนะคะ ซึ่งแต่ละห้องแต่ละระดับชั้นของดิฉันก็จะมีการจัดกิจกรรมที่แตกต่างกันนะคะ เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมได้หลากหลาย นะคะ เน้นที่สำคัญที่สุดคือความรักความห่วงใยความใส่ใจนะคะ ของคุณครูที่มีต่อนักเรียน ที่จะสามารถทำให้นักเรียนพัฒนาแล้วก็เราสามารถที่จะแก้ปัญหานักเรียนได้นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรัลดาเกษมสภกิจ ชั้นป สี่ทับหนึ่งค่ะ หนูมีความรู้สึกต่อวิชา เพศวิถีศึกษา หนูว่าสนุกดี ได้ดูการ์ตูนเกี่ยวกับเพศหญิงชาย และรู้จักตัวเรามากขึ้นค่ะ หนูจะนำความรู้นี้ไปดูแลตนเอง ว่าวัยไหนควรดูแลตนเองอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพมการโนระค่ะ ชั้นป ห้าทับหนึ่งนะคะ ความรู้สึกของหนูต่อวิชาเพศวิถีศึกษาเหรอคะ หนูว่าสนุ กดีค่ะ ครูจัดกิจกรรมให้หนูเล่นเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องเพศ การป้องกันตัวเอง การปฏิบัติเข้ากับต่างเพศ การมีกิจกรรมกลุ่มสนุกมากเลยค่ะทำให้มีทักษะชีวิตมากขึ้น หนูจะนำความรู้ไปปะไปปฏิบัติเกี่ยวกับการป้องกันและการดูแลตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุสรณ์ แซ่ย่าง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองครับ เป็นรองประธานครับ การเรียนเพศวิถีศึกษาทำให้ผมเข้าใจว่าผมควรปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างไร ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทำให้ผมเข้ากับเพื่อนทุกๆคนได้ครับ